ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป random ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนสักทีนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถมาจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ มาถามโดยตรงเลยค่ะว่าทำไมความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจน ควรรอดีไหมควรไปต่อดีหรือเปล่านะคะ มาถามแบบนี้ได้เลยนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ของคุณกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของคุณกันนะคะ ว่าทำไมถึงไม่ชัดเจนเป็นเพราะอะไรกันนะคะ ใบแรกค่ะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Hangman ค่ะ ไพ่ใบนี้ค่ะ ก็มาบ่งบอกเลยค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ครึ่งครึ่งกลางๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ มีไพ่ Temperance ขึ้นมาค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะตอนนี้ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คลัคนาราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ไพ่ใบนี้มาบอกค่ะว่าที่ไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีระยะทางค่ะ อยู่ไกลกันนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันที ดังนั้นความรู้สึกหรือ สถานะต่างๆเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยได้พัฒนาสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้นะคะนะ เดือนนึงอ่ะเจอกันครั้งสองครั้งนะคะพวกคุณเนี่ยหรือไม่ก็บางคนเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้เจอหน้าค่าตากันเลยนะคะก็พูดคุยผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเดียวเลยนะคะนะหรือไพ่ใบนี้ค่ะมาบ่งบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะอยู่ในรูปแบบที่เป็นรักๆเลิกๆเดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวไม่บล็อกนะคะถ้าณตอนนี้ค่ะ เขาห่างหายไปจากวงโคจรของคุณนะคะไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันมานะคะ เร็วๆนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะ หรือไม่นะคะในตอนนี้ค่ะเขาอาจจะมาส่องคุณอยู่ก็ได้ กดไลค์กันไปมานะคะมาดูสตอรี่ให้รู้ไปเลยค่ะว่าส่องแบบนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ take action ไม่ take action อะไรเลยคือไม่ทำอะไรเลยอะไรแบบนี้นะคะต่อมาค่ะมีไพ่ Justice ขึ้นมาค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะคะแล้วก็ต่อมาค่ะไพ่ Devil ค่ะคนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวราศีมังกรด้วยก็ได้ค่ะแล้วก็ตามด้วยไพ่10เหรียญค่ะ อีกหนึ่งปัจจัยนะคะ อีกหนึ่งเหตุผลที่กวางเห็นจากไพ่นะคะ ที่ไม่ชัดเจนก็เพราะว่าเขาคนนี้ค่ะ อาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ นะแล้วก็ยังไม่ได้เลิกลากัน ยังไม่ได้หย่าร้างกัน ยังอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยซ้ำนะคะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ชัดเจนนะ แบบออกมาแบบเทาๆนิดนึงค่ะ มาแอบคุยแอบรักอะไรแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยนะคะ คนที่มาดูคลิปนี้บางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาคนนี้มีครอบครัวแล้ว นะเขาอาจจะมาบอกคุณในลักษณะแบบนี้ค่ะว่า เลิกกันแล้วนะหย่ากันแล้วนะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะหย่ายังไม่เสร็จก็ได้ค่ะไพ่ Justice ขึ้นมาบอกค่ะไพ่ Justice เนี่ยคือไพ่ของกระบวนการทางกฎหมายค่ะ ยังไม่ได้หย่ากันแบบว่าเด็ดขาดขาดกันหรืออะไรหรืออาจจะมี paper และมี paper ในการหย่ากันละแต่ว่ายังต้องพูดคุยกันอยู่ มีเรื่องบางอย่างที่เขายังต้องคุยกันอยู่แบบนี้ก็ได้ค่ะนะทำให้เขาเนี่ยมีความกลัวเนอะ ไม่อยากที่จะชัดเจนกับเราก็เป็นไปได้นะคะมาดูกันต่อนะเพราะว่าไพ่ Devil ขึ้นมาค่ะมันหมายถึงว่าคนคนนี้มันอาจจะมีลับลมคมในบางอย่าง มีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นนอกจากคำว่าครอบครัวก็ได้ นะคะ มาดูกันต่อนะคะมีไพ่5ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่7ถ้วยค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยกวางคิดว่ามีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องเนอะ ไม่แน่ตัวคุณอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาก็ได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนเขาไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี อาจจะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะนะ มาดูกันต่อค่ะแล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะตามด้วยอัศวินถือถ้วยค่ะคนที่คุณคุยค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ค่ะธาตุดินก็มีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันนะคะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำก็มีราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะคนนี้เป็นคนที่เสน่ห์แรงมากนะคะเหมือนเป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้ นะอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ต้องมีความรักอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ชอบความเหงานั่นเองนะ แล้วพอมันเป็นแบบนี้ค่ะก็มีใครหลายคนเข้ามาในชีวิตเขาอะนะคะแล้วเขาก็ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยุ่งเหยิงไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะชัดเจนไหมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะลองขอดูไพ่หน่อยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะชัดเจนไหมนะคะใบแรกว้าว3ถ้วยนะคะ ต่อมาค่ะ The Wheel of Fortune นะคะคู่แล้วไม่แคล้วกันนะ ตามด้วยเด็กถือไม้นะคะ กวางคิดว่าจากที่ไพ่ออกมาตรงนี้นะ มีโอกาสที่จะชัดเจนนะคะ มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาค่ะ 3 ถ้วยแล้วก็ The Wheel of Fortune นั่นหมายถึงว่าคุณกับเขาเนี่ยยังมีโชคชะตาร่วมกันอยู่นะคะ มีโชคชะตาร่วมกันอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบว่าก่อนหน้านี้ที่เรายกตัวอย่างสถานการณ์ไปว่าเราแบบเป็นคนขี้หึงมากเนาะ หรืออาจจะเป็นคนขี้วีนตามติดทุกสถานการณ์อะไรแบบเนี้ย บางทีไอ้สิ่งที่เขาไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนบ้างนะคะ เพื่อให้มันลงตัวได้มากที่สุดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ จะเป็นยังไงต่อไปนะ ใบแรกค่ะ King of Wands ค่ะ เขาจะ active มากขึ้น เขาจะtake action มากขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ Hermit นะคะ แล้วก็สามไม้ค่ะ ตอนนี้กวางคิดว่าในการกลับมาของเขานะคะ หรือว่าในช่วงเวลาต่อไปที่คุณกำลังจะได้เจอเนี่ย เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ จะมาค่อยๆพูด ค่อยๆเจรจากันในสิ่งที่ ต่างคนต่างต้องการอะไรอะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นในรูปแบบนั้นมากกว่านะ ไพ่สามไม้เนี่ยค่ะ มันเป็นไพ่ที่มี keyword คำว่า waiting นะคะ กวางคิดว่าเขาอาจจะรอเวลาก็ได้นะคะ รอเวลาให้หลายๆอย่างในสภาพแวดล้อมของเขาลงตัวนะคะ หรือว่ารอเวลาให้อารมณ์ของคุณมันเย็นลง รอเวลาให้อารมณ์เขาเย็นลงก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าอันนี้กวางจะถามเผื่อนะคะ เผื่อใครที่ไปเจอสถานการณ์ที่มันดูแย่ดูร้ายแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะถามแทนว่า ควรรอไหมความสัมพันธ์เนี้ยควรรอไหม <laughs> นะคะ มาดูต่อนะคะ มีไพ่อัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็ตามด้วย6ถ้วยค่ะ แล้วก็4ถ้วยค่ะ ไพ่บอกควรรอ <laughs> ไพ่บอกควรรอ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วไพ่ก็เตือนขึ้นมาค่ะว่า เราเนี่ยไม่ต้องเร่งแบบเร่ง process เร่งให้เขาแบบทำนู่นทำนี่ให้กับเราเนอะให้มันแบบปล่อยเวลาไปก่อนนะคะ take time ใช้เวลาเยอะๆนะคะ ในการคิดทบทวนอะไรต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ไพ่มาบอกว่าเนี่ยเราอะอย่าไปคาดหวัง มากเกินไปนะคะนะคิดแต่พอดีแบบเราไปคาดหวังว่าอย่างเช่นคุณอาจจะเพิ่งคุยกับเขามาสักประมาณ2เดือน3เดือนอย่างเงี้ยแต่คุณคาดหวังไปแล้วว่าเขาคือคนที่คุณจะต้องแต่งงานด้วยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันแบบมันอาจจะแบบ มันเกินไปหน่อยนะมันอาจจะเกินเบอร์ไปหน่อยนะคะดังนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรเกินไปให้คิดอย่างเป็น step นะคะว่านะตอนนี้เขาหายไปเดี๋ยวเรารอให้เขากลับมาเนาะพอเขากลับมาแล้วเราก็คิดอีกว่า จะคุยยังไงนะให้มันแบบดีนะจะทำยังไงนะให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนแล้วไปต่อให้เขารู้สึกโอเคในตัวเราแล้วเราก็โอเคในตัวเขาอะไรแบบนี้นะคะมันจะเป็นในรูปแบบนี้เนาะ มาดูกันต่อค่ะสำหรับความรักความสัมพันธ์ที่มีหลายคนนะคะหลายคนนะ กวางถามไพ่นิดนึงค่ะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาจะเลือกคุณไหม นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราดูไพ่มาก่อนหน้านี้แล้วว่ามันมีความชัดเจนใช่ไหมแต่อันนี้คือกันเหนียวอีกรอบนึง <laughs> double check อีกรอบนึงนะคะว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่าเนาะ มาดูกันค่ะ1ดาบนะคะ นะ The Star ค่ะ แบบคนที่เขาแบบมีคนคุยหลายคนอย่างเงี้ย แล้วก็8ดาบค่ะ กวางขอขยาย8ดาบหน่อยค่ะ8ดาบคืออะไรเอ่ย แล้วก็อีก1ใบค่ะ อ่ะเข้าใจละ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน situation ที่มีหลายคน มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ไพ่บอกว่าอย่าไป กดดันเขายิ่งกดดันเขาเขายิ่งไม่เลือกเรา ยิ่งเราแสดงตัวว่าเราแบบอยากได้เขาเขายิ่งไม่สนใจนะคะไพ่บอกว่างี้นะเห็นไหมเนี่ยคือการกดดันนะ เขาจะรู้สึกอึดอัด นะแล้วเขาก็เป็นพวกที่แบบหัวแข็งอ่ะ พวกย้อนแย้งกับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาชาวบ้านเขาอยากจะไปทางซ้ายอีนี่จะไปทางขวาอะไรแบบนี้นะคะจะเป็นพวกย้อนแย้งกับคนอื่นเขาอะไรเงี้ยดังนั้นนะคะก็คือปล่อยมันเลยค่ะมันอยากจะเลือกอะไรก็ให้มันเลือกไปเลยค่ะแล้วเราก็จะได้ดูด้วยค่ะว่า ถ้าเขาไม่เลือกเราเราก็รีบเดินออกมาเลยจากความสัมพันธ์นี้นะคะก็ไม่ต้องไปตอแยไม่ต้องเขาจะได้รู้ไปเลยค่ะว่าคนคนนี้ไม่เห็นค่าในตัวเราอะไรแบบนี้นะคะ นะ นะแต่ว่าไพ่ก็บอกแล้วค่ะว่ามีโอกาสที่เขาจะชัดเจนแล้วก็เลือกเราอ่ะค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะ ในหัวข้อนี้ใน EP ในนะเพราะว่านี่มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ กวางขอดูนิดนึงค่ะ เดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ข้อความก่อนนะคะ โอเคค่ะอ่ะ มาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ใบแรกนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังแบบเหมือนจัดระเบียบนะ จัดระเบียบสมองตัวเองนะคะจัดระเบียบชีวิตของตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้เขากำลังต่อสู้กับตัวเองอยู่นะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีปัญหาเยอะแยะมากมายเนอะ อาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะ <coughs> มาดูกันต่อนะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ เขาบอกว่า คุณเนี่ยควรที่จะพูดขอบคุณให้บ่อยๆ นะคะ แสดงว่าคุณอาจจะไม่ค่อย say thank you กับเขาหรือเปล่า นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในที่ มันเกิดการขัดแย้งขึ้นมาก็ได้นะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่า มีเพื่อนเขาเนี่ยชอบคุณอยู่นะคะ คอยดูคุณอยู่จับตามองคุณอยู่นะคะ อันนี้มันก็อาจจะเป็นในรูปแบบที่ว่าเพื่อนเขาชอบคุณจริงๆ ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณก็ได้นะคะนะหรืออาจจะเป็นในรูปแบบที่ว่าเพื่อนของเขามากมายเนี่ยก็ชื่นชมตัวคุณนะคะ ไอตัวเล็กไม่ยอมนั่งเลยสิ <laughs> เดินไปเดินมานะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ ตอนนี้นะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะหยุดรักคุณได้เลยนะคะนะแสดงว่าในคลิปนี้ใน EP เนี่ยใน EP นี้เนี่ยเขาเริ่มมีความรู้สึกกับเราแล้วนะ ความรู้สึกของเขาเริ่มพัฒนาแล้วเหมือนกันนะคะอ่ะนี่ก็คือคลิปแรนดอมในวันนี้นะคะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูลูกก่อนมันเดินไปเดินมาเลยนะคะ บ๊ายบาย